สบายดี สวัสดีมาทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องของ
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้นะคะทุกคน พี่รถ เอ้ย ลี่เนาะ เพิ่นแชทมาว่าไปเฮือนเอื้อยเนาะ แล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดหยัง น้องดรีมกับน้องด้าก็เลยว่าสิขึ้นมาเอาหมากพุกไปต้อนสาวลี่เนาะ สู่เอลี่กินเนาะทุกคน ซึ่งเพิ่นหาแต่กลับเวียงหว่างหนึ่งนี่ แล้วก็มาใหม่เนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีเวียกหยังบ่ ไปซั้นนะ ไปเอาหมากพุกกันเลยค่ะทุกคน มา น้องด้าสิเป็นเจ้ามือขึ้นนะคะ
นุ่งหยังน้องด้าก็ขึ้นได้หมดเลยทุกคน บ่ต้องซีเรียสนะคะน้องด้า
นั่นทุกคน น้องด้าขึ้นไปแล้ว <laughs> ต้นหมากพุกทางนี้พอแล้ว ตัดออกอ่ะทุกคน ก็เลยว่าเหลือแต่ทางพุ้น เอาหน่วยใหญ่ๆ สุกๆ เป็นตาแซ่บมานะ มันบ่เห็นน้องด้าทุกคน ป้า อยู่นี่หอมใบเตยขนาดทุกคน มีจักต้นหนึ่งก็หอมหอม
หอมใบเตย แต่คนที่คนนี้โคตรเสียว
น้องด้า
ผมน้องสิยุ่งก็นอนบ้านเลย
โอ้ ขนาดนุ่งกระโปรงอะทุกคน ยังขนาดนี้ ถ้านุ่งโส้งสิบ่ขนาดใดเนาะ
เอาจักหน่วย
เอาประมาณ 4-5 หน่วยบ่
มีแต่หน่วยเอาน้อยๆ เลย
แม่นเหรอ เดี๋ยวได้ลุ่มตีนได้เลยละ คือว่าหน่วยเอาใหญ่ๆ ก่อน นี่
มันเป็นกระดาน
เอาเหรอ
มีโตอย่างนี้ มันเป็นโตคือวุ้นนี่แหละ มันเป็นแม่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ดอกไม้เยอะแม่
น้อยๆ
เพราะมันบ่มักน้อยๆ มันมักใหญ่
โอ้ ทุกคน น้องด้าขึ้น
พูดได้ว่ามันเป็นน้อยๆ เบิ่ง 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 เอา
โอ้ ได้ละได้นะ สองสามหน่วยละ
หน่วยหนึ่ง
เอา
ไม่ใช่ลูกเดียว สองลูกเลย แต่ว่า
โอ้ ทุกคน น้องด้าอยู่สูงพุ้น น้องดรีม ถ้าอยู่ลุ่มนี่ เพราะน้องดรีมปีนต้นไม้บ่สู้เก่ง แต่น้องด้านี่ปีนเก่งสุดยอดเลยเนาะ เนาะ
แม่ น้องฮอดปลายเลย
ว้า ฮอดปลายหมดเลยทุกคน ทุกคน น้องด้าลงมาแล้วนะคะ ถุงยางขาด <laughs> ได้ลงมาแต่กับตัว คือไว้น้องด้าโยนลงไปพุ้นหมดละนี่ ถุงส่ำนี้ได้บ่นี่ ได้อยู่เนาะ ได้สี่ห้าหน่วยก็ได้นี่นะ ถุงยางตัวนี้
ลงมาไม่แทนจ้า
ตาโป
แตนตอดตอดตอด
แตนตอดตอดตอด แตนตอด น้องด้าจะข้ามไปเอาอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่งเพราะว่าตกลงน้ำ โอ้ ฮั้วบ่อนนี้หักอะเนาะ
ทางลัด
<laughs> ทางลับ มาเบิ่งน้องด้ากันทุกคน ชึบ นี่ โอ้ สี่หน่วยอยู่
บ่ อันนั้นบ่แม่น
บ่แม่นอะ
หน่วยโตเลย เอาว่าหน่วยอยู่ เพราะว่ามันอันนั้นค่ะ มันเน่า
เบิ่งทุกคน ลอยอยู่น้ำหมดเลย
อันนี้บ่แม่น มันหล่น
อ๋อ
มันนี่หมากบวบทุกคน หอย
ฮะ อุ้ย ตัวใหญ่ เอาไว้หั่นแหละ ไว้แล้วค่อยมา
นี่เลยนี่แหละ
ห้ามออกไปเด้อสิอะ
มันจะมีหอยอยู่แถวนี้
เนาะ เนาะ เคี้ยวเก็บ เคี้ยวเก็บ เดี๋ยวเจ้าของนาเขาสิมาเห็นหั้นนะ
เจ้าของนาเพิ่นไปยอดชม
ไป ไป ไป
เจ้าของนาเป็นผู้ที่
ไม่ได้ เอามือสอดมาที่เลย ไม่ได้เด้ ทางในมีสองหน่วยแล้ว เอามือสอดมาที่เลย
นี่มันมีแมง มีแมงเจาะ เอานะ
เอา เอา มันก็บ่ได้เจาะนะ มันเจาะแต่ฝั่งเดียวซื่อ
ๆ มันมีหูแมงเจาะ บ่เชื่อ เอ้ย ลองพูดเบิ่ง
นี่น้องด้าเอามือลอดมาอีกหน่วยหนึ่ง เบิ่งแถวนี้ ไอ้นี่เอาได้บ่วันนี้นะ โอ้ โอ้ ไม้หัก
อย่างนี้เอาอยู่นี่
ชื่อ อันนี้มันบ่แม่น หน่วยเน่าละตัวนี้นะ
เพิ่นก็เอาบ่ได้
อีกหน่วยหนึ่งอยู่ไหนพู้น ได้บ่ ได้บ่
ตำหัวแล้วก็ยังเอาบ่ได้เนาะ
อึด อึด อึด
ทุกคนเบิ่งน้องด้า ตอนนี้นะ อุ้ย โอ้ย
ใกล้ละ ใกล้ละ
มือน้อยโพดทุกคน
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นี่ อีกหน่วยหนึ่งแจหั่น ตัวนั้นเอาง่ายอยู่ มันอยู่บ่ทัน แต่อันนี้มันมีไม้ทุกคน น้องดีไปบ่ได้ นี่อีกหน่วยหนึ่งอยู่หั่นน่ะ
เนี่ย ติดๆ นี่เลย
ติดๆ เอาง่ายๆ เนาะ
เอาง่าย
ไป พอแล้วบ่บัดนี้นะ อู้ เต็มถุงเลยเนาะ มา ยื่นมา จับ พี่ พี่ ทางนี้ เออ เออ ไม้ มา จักหน่วยนะ
สี่ เบิ่ง
นี่ทุกคนไป
มีหน่วยอยู่หั่น
อ่ะ เดี๋ยวน้องด้าไปเอาทุกคน น้องดรีมจะเอา ตัวนี้ไปรถท่า เอารถอัน อยู่รถท่าเด้อ สู้ชีวิตมากเลยค่ะทุกคน น้องดาเก่งๆ คนน้องดาจับอันถุงยางเลยเนาะ นี่มีอยู่กะต่าพร้อม
แปดหน่วย
ทองดีก็สิไปให้สาวลี่นะคะ โอเคทุกคน ซั้นก็เดินทางไปด้วยกันนะคะ
นี่ทุกคน บัดนี้ได้ออกนอกทางแล้ว เอ้ย ยังบ่ได้ออก นี่ทุกคน ออก แม่ ทุกคน วันนี้แดดร้อนมาก สะออนอ้อยอันเพิ่นเนาะดิมเนาะ แม่ อ้อยเอ้ย แม่ เออ อ้อย ธรรมชาติบ้านน้องดิมน้องดาทุกคน
ทุกคน มาถึงบ้านพี่รุจพี่ลีแล้วนะคะ ไอ้ <laughs> ถุงยางน้อยโพด ตอนนี้จับเอา เอาพุกไว้ให้
แพนด้า
ชื่อ มาแล้ว เอาหมากพุกมาให้เลย
กินแล้ววะ
เป็นแล้วก็
สบายดีเด้อทุกคน
พาไปนี่ พาไปนี่
เอามาหลายแท้
เอามาให้กินส้ม เก็บเผินน้องดา
ก็เป็นไวแท้
โอ้ ตกตก
เอาธรรมดา ยามเกี่ยวข้าวเพิ่นบ่แม่นว่า
บ่ฮู้ ของดิมต้องเป็นไว
บัดของเพิ่นเป็น แล้วของไอ้ดิมไม่ได้
แซ่บอยู่ก็
บ่ฮู้ว่าสี
ลองซีมเบิ่งบ่
เลย
เอามีดมาแล้วนะ
เลย โฮงเฮียนเพิ่นพักหวา
เออ ปิดเทอม สาวปายนี่เพิ่นใกล้ไปลงทะเบียนอีกแล้ว
ปิดเทอม
เดี๋ยวสิลองซีมหมากพุกน้องดีมเด้อทุกคน
บางหน่วยก็ส้ม บางหน่วยก็หวาน
ต้นเดียวกันบ่ล่ะ
ต้นเดียวกัน ต้นเดียวกัน
อ้าว คือว่าบางหน่วยส้มบางหน่วยหวาน
บ่ฮู้ บางหน่วยก็ฝาด
หลายรสชาติในต้นเดียวติ
แม่น หวานส้มฝาด
บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางเหนือช่วงนี้
บ่ได้ไปไส แต่มื้อวานนี้ไปอัน อิหยังเกาะ บ่อนเพิ่นเปิดใหม่หั้นนะ
เออ
ฮ้านอยู่นา
เลย ฮ้านอยู่นา
ม่วนบ่
ก็เพลงเบาบักดัง
อาหารแซ่บอยู่บ่
แพง
อาหารแพงว่ะ
เลย
หากะแซ่บ อิ่ม ต่อตาดอีก ແຕ່ພໍໃຈດີเนาะ ขึ้นมาชั้น 2 ฮอดเคิ่งหนึ่งกะหลุดไป พ่อก็บอกบ่ได้
มีคนไปหลายบ่
ไปตาดนั่นหวา
บ่มี
บ่เห็น บ่มีคน
ไปตาดได้หวา
โดย
โอ้ คิดว่าไปแต่ฮ้านอันนั้น ไปตาดแด่
เอ้า อันกินแล้วเนาะ ก็มีไผก็ว่า ไปหลิ้นตาด ไปหลิ้นตาด พ่อก็เลยพาไป
กุ๊กกิ๊กสวนพ่อ พ่อพาไป
หมากฮุกอันนี้บ่ถ้าแต่งแจ่วก็ยังกินยังแซ่บ
ถ้าถืกหน่วยหวานเด้
เอาซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง คุกลงดินก่อน แพนด้า อยากกินขนมเด้
สาวรถนี่มื้อใดสิตามมานี่นะ
เพิ่นว่าหั่น 4-5 มื้อว่าซั่น
สาลี่มาก่อน
ฝาด
บ่ฝาดนะ ซิมเบิ่ง
หวาน
แซ่บ
หวาน หวานแท้
มาซิมซะ สาลี่ตั๋ว
หรือว่าฝาดหวา จังซี่เขาเอิ้นฝาดหวา
เห็นไหม
บ่ บ่ฝาด
เอ๊ะ กินกะแซ่บตลอดนะ คือว่ามีส้มมีหวานเนาะ พักแล้วก็มาถ่ายคลิปอยู่นี่เนาะ แล้ววันใกล้สิเข้าแล้วค่อยไปอีก สาลี่กลับมาแต่เวียงงาม ขาวกว่าเก่าอีก <laughs> ตอนนั้นว่าขาว แฮงขาวตื่ม
เห็นอยู่ห้องแอร์บ่
จนสั่นนะ เข้าไปโฮงเฮียนนั่นก็ว่าเย็น แอร์เย็น
ว้า
นุ่งเสื้อแขนยาว มื้อใดบ่นุ่งแล้วแม่นลูกกล้ามหมดเลย ของมัน
หนาวหมดเลยเนาะ
เห็นอยู่ห้องแอร์พุ้นน่ะ
ตอนนี้แบบสนทนาเป็นภาษาอังกฤษได้เลย เห็นปะ เอลี่นะ เห็นได้คะแนนดีก็ได้ลงสตอรี่
ธรรมดา
ได้ที่ 1 อีกเห็นนะ
ที่ 1 เรียนจบแล้วมาสอนน้องดีน้องดาพร้อม
เฮียนนำพ่อก็ให้ได้ก่อนทำไม เฮียนทุกมื้อทุกมื้อ
พ่อก็ยังสอนอยู่
พ่อก็สอน สอนดี พ่อบ่ได้สอนเพิ่มแล้ว มีแต่นั้น
ซื่อๆ สอนไอ้ดีไปได้
เลย แล้วก็สอนเว้าสอนหยังหั้นแหละ
สลี่บ่ได้ไปไสเดี๋ยวนี้
อยู่มานี่นะ หากะมาฮอดมื้อวานนี้ แล้วกะเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซาน ซักเครื่องให้พ่อตู้แม่ตู้ แล้วกะหากะแล้วนี่
แล้วสปองมาอยู่นี่
ว่าเพิ่นไปไซสมบูรณ์
เห็นเพิ่นไปถ่ายคลิปอยู่ไซสมบูรณ์เนาะ ลงเฟซ ป่านอั่งเปาก็ไปวะนะ
ไปโฮงเฮียน
ไปส่ง
ไปนำสกัด นอนนี่แหละ บ่ได้ไปมันเนาะ
บ่ได้ไปไส
หาหน่อไร่เนาะ
เนาะ มื้อนั้นไปนำแม่ไปฟูกันได้อยู่ก่
อ โอ้ แต่มาฟังต่อติดตามมื้อนี้
<laughs> ตาโป
แตนตอดแล้ว
แตนตอด ตอด แตนตอด
เอาแพนด้ากินวะ
กินวะหั่นน่ะ
เบิ่งได้มันสิกินบ่
เบิ่ง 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 เลียก่อน
ปี้กินฮอดกล้วย
อุ๊ย กิน
กิน
นี่
มะพร้าวมันก็ยังกินนะ
ว้า โหดขนาด
ว่าเป็นหญ้ามันยังกิน
<laughs> บ่ ไปกัดซื่อ
ๆ กินก็หญ้าอ่อนๆ เข้าไปสวนแม่ เข้าไปกัดหัวบัวตอนนั้นเห็นดิ หอมบัว
<laughs> โอเคทุกคน นี่น้องดรีมกับน้องด้าก็ได้เอาหมากพุกมาให้สาวลี่เรียบร้อยเนาะ น้องด้าปิดคลิปเลย
โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ประมาณนี้แล้ว เราได้เอาหมากพุกมาให้สาวลี่ รถบ่ได้มา โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จังใดก็ฝากทุกคนเบิ่งโฆษณาให้น้องดรีมน้องด้าด้วยนะคะ จบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดรีมน้องด้าคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องน้องดรีมน้องด้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน
บ๊ายบาย